สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ คลิปนี้วันนี้ครัวอิ่มอร่อย Channel จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมต้มฟักทองกินกันนะคะ ฟักทองของเราวันนี้เราใช้ฟักทองที่แก่จัดมากเลยนะคะ ไส้ขนมเราจะใช้มะพร้าวทึ่นทึกขูดด้วยมือแมวนะคะ เราก็จะมาลงมือทำไส้ขนมกันเลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ วันนี้เราใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ เราตัดด้วยเกลือป่นนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็มะพร้าวลงเคี่ยวเลยนะคะ เราเห็นว่ามะพร้าวที่เคี่ยวแห้งน้ำตาลแห้งนะคะ เราไม่ต้องรอให้น้ำตาลตกผลึกนะคะ เราปิดไฟยกลงเลยนะคะ ปล่อยเขาเย็นสักครู่เดี๋ยวเรามาปั้นไส้กันเลยนะคะ ไส้ขนมของเราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาขูดในตัวมะพร้าวที่เราใช้คลุกขนมกันนะคะ วันนี้เราใช้มะพร้าวทึ่นทึกนะคะ ขูดด้วยมือแมวนะคะ เสร็จแล้วเราคลุกเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะนำมะพร้าวไปนึ่งสัก5 นาที10 นาทีนะคะ เพื่อเวลาเราขายขนมหมดช้ามะพร้าวของเราจะได้ไม่มีกลิ่นตุจะได้ไม่เน่าเสียนะคะ เราก็จะมาลงมือผสมแป้งกันเลยนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ ฟักทองนึ่งสุกค่ะ เกลือป่นค่ะ ก็ผสมแป้งกับฟักทองให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แป้งของเราก็นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาปั้นในตัวขนมกันเลยนะคะ เราหยิบแป้งขึ้นมาก้อนพอประมาณนะคะ เราแผ่แป้งเป็นแผ่นออกมานะคะ แล้วเราก็ใส่ไส้ที่เราปั้นไว้ลงไปนะคะ ตั้งหม้อให้น้ำเดือดนะคะ เสร็จแล้วใส่ใบเตยหอมลงไปสัก 2-3 ใบนะคะ เพื่อความหอมนะคะ แล้วเราก็นำขนมลงต้มเลยค่ะ ขนมเวลาสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมานะคะ เราก็จะต้มต่ออีก 2-3 นาทีนะคะ พอครบเวลาเราก็จะตักขึ้นมานะคะ เราตักขึ้นมาแล้วเราก็นำมาคลุกกับมะพร้าวที่เรานึ่งเตรียมไว้เลยนะคะ ขนมต้มฟักทองของเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ หอมมันในตัวของฟักทองที่แก่จัดนะคะ หอมในตัวของน้ำตาลมะพร้าว รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ ถ้าอร่อยยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเราด้วยนะคะ และได้เห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ